อ่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำผัดหมูใส่ไส้กรอกชีสกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเราต้องผัดหมูก่อนค่ะ เราต้องรอให้หมูสุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่ไส้กรอกชีสได้จะเอาไส้กรอกปกติก็ได้ค่ะ ใส่ไส้กรอกชีสก็ได้
ใส่ไส้กรอกชีสได้แล้ว
เห็นไหมเราเอา
อืม
ก่อนแรกนะคะ เราต้องใส่นี่ค่ะน้ำตาลก่อนเลย
อู้เยอะๆน่าจะ ผัดผัดผัด
ผัดนะคะ ใส่แค่นี้นะคะ เราต้องเราต้องคนๆเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ให้มันติดกระทะค่ะ
รสดี
ก็ดีกันเกิน กลัวน้ำมันกระเด็นมา ดีพัด
นิดนึง
ทุกคนมันมันเริ่มมีสีขาวๆออกมามันเป็นชีสอะทุกคน
ซอสนิดนึงซอสหอย อ่ารสชาติชิมซิชิม
มันแรงแล้วอะทุกคน ที่เราใส่วัตถุดิบเยอะมันเพิ่งจะอันนี้เราทุกคนมันเพิ่งจะแบบ
โอ้ย
กระทะ
นั่นแหละก็อย่างนั้นแหละ
มันไม่ยอมมา หมูยังไม่ตายทุกคน มานี่สิ ดีไหม ชื่อเปียก